สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่ทองกาวและพี่ทองดำค่ะ ดำดำดำละละดำดำดำเอาดูดูดู ดูพี่ทองกาว ดูพี่ทองดำอ้อนพี่ทองกาว นี่ค่ะ คู่นี้ค่ะสองตัวค่ะ พี่ทองดำกับพี่ทองกาว น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม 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 น่ารักทั้งคู่เลยจ้า ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันคะพี่กับน้องคู่นี้ พี่ทองกาวเป็นพี่ทองดำนะคะ ดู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  พี่ทองดำนอนหลับสบายเลยดูนอนหงายท้องปึงเลย สบายใจเฉิมเลยนะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ